สวัสดีกับลูกค้า YouTube Channel ช่องณัฐแทรกเตอร์รถไถมือ 2 ด้วยครับ วันนี้นะฮะณัฐแทรกเตอร์เข้ามารีวิวนะครับสินค้าหน้าร้านนะครับ ประจำคลิปของวันที่ 16 นะฮะเมษายน 2563 ครับ ก็มีตัวไหนบ้างนะครับ ก็เมื่อวานนะครับเราก็รีวิวนะครับ คู่ไปนะครับ ก็เป็นรถ3สูบกับ 4 สูบนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection ครับ ก็เมื่อวานนะครับ มีลูกค้าถามนะครับว่าDT กับ SP ต่างกันยังไงนะครับ DT กับ SP ต่างกันยังไงต่างกันแค่โครงเสาหลังคานะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็ถ้าเป็น DT ในตัว 3608 กับตัว 3608 SP นะครับ จะต่างกันทั้งโครงหลังคาทั้งคันเกียร์นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ความแตกต่างก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เริ่มจากตัวแรกนะครับ วันนี้นะครับก็ยังอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นคูโบต้านะครับ L4708 นะครับ DT นะ ตัวนี้นะครับรถจดทะเบียนนะครับ ปี 54 ครับ เราจัดการนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวตรวจเช็คนะครับ ลูกหมากให้ทุกจุดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ยางสวยๆครับ ยางหน้าสวยนะครับ ยางหน้าสวยนะครับ เราเช็คให้หมดแล้วนะครับ ตรงนี้ นะครับพอมาไปใช้งานได้เลยเมื่อวานผมรีวิวดันให้ดูเรียบร้อยนะครับ ยางหลังก็ 80% ครับ ตรงนี้นะฮะ รถใช้งานนะครับอยู่ที่ 1,900 ชั่วโมงนะครับ 1,900 ชั่วโมงนะ 1,946 ชั่วโมงนะครับ รถจดทะเบียนปี 54 นะครับ เล่มเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับ ตรงนี้นะครับ โอนลอยให้เรียบร้อยนะครับ ราคาอยู่ที่ 340,000 บาทนะครับ 340,000 บาท ตัวนี้ราคานี้นะครับ ลูกค้าจะได้ตัวผานพวน 225 Heavy Plus นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นผานมือ 2แต่ถ้าลูกค้าประสงค์นะครับที่จะเปลี่ยนผานใหม่นะครับ ราคาจะปรับเพิ่มนะครับ จะได้เป็นผาน PT พวกนี้ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ราคาจะปรับเพิ่มขึ้นมาอีก 15,000 บาท ลูกค้าก็จะได้เป็นหางใหม่ไปเลยครับ ในราคา 355,000 บาทนะครับ เราจัดโปรให้ลูกค้านะครับ วันนี้ก็จะมี โรตารี่เข้ามานะครับช่วงสายๆก็จะมีโรตารี่เข้ามาอีกรถใหญ่นะครับ เป็นของฟอร์มาเทค นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ทางร้านของเรานะครับ ขายเฉพาะเงินสดนะครับ ไม่มีการผ่อนดาวน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ลูกค้าก็สามารถเข้าดูรถก่อนได้นะครับ หรือว่าให้เราผมนะครับรีวิวนะฮะให้ณัฐรีวิวให้ดูก่อนก็ได้นะครับ ถึงตัดสินใจ เพราะทางร้านไม่ได้บังคับให้เรามัดจำหรือใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าการมัดจำขึ้นอยู่กับลูกค้าเท่านั้นนะครับ ว่าจะมัดจำหรือไม่มัดจำนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ มีคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะครับ เราก็จะมาอัปเดตและรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันอีกนะครับ ขั้นต่อมาครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้านะครับ L3608 SP นะครับ ตัวนี้นะครับ ยางสวยๆเลยครับ ยางหลังเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เป็นของBK นะครับ BKT นะครับ ตัวนี้นะครับ ยางหลังนะครับ ตัวนี้เป็น 3608 SP นะครับ ตัวนี้เป็นรถเครื่องยนต์ 3 สูบ Direct Injection นะครับ เป็นเกียร์ระบบเกียร์ Synchro Shuttle นะครับ เข้าเกียร์ที่ด้านข้างพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้ดูรายละเอียดรอบคันนะครับ ลูกหมากนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสองข้างนะฮะ แป๊บเดินโครเมียมให้ใหม่นะครับ ตัวนี้ นะครับกรองนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ครบทุกจุดนะครับ ตรงนี้นะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ อยู่ที่ 1,389 ชั่วโมง สาเหตุที่นัดเปลี่ยนที่ทำสีใหม่รอบคัน เพราะรถคันนี้จอดตากแดดนะครับ เราก็เลยจัดทำสีใหม่นะครับ ให้ลูกค้าใหม่รอบคันเลยนะครับ ท่อนคลัตช์นะครับ ไม่เคยตัดท่อนมาก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็รอยเดิมๆนะครับ นะฮะ ตัวแป๊บต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับ สีสันนะครับสติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดนะครับ เบาะตัวนี้นะจะเปลี่ยนให้ใหม่นะรถใช้งานที่ 1,398 ชั่วโมงนะครับ ลูกค้า ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 330,000 บาทนะครับ 330,000 บาท เป็นคูโบต้า L3608 SP นะครับ ถามว่าทำไมถึงราคาสูงนะครับ ตัวนี้ได้เป็นหางของ PT นะครับ เป็นหางใหม่นะครับ แต่นะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้หางเก่าหางมือสองนะครับ ก็ปรับราคาลดลงมาอีก 15,000 บาทนะครับ คุณก็จะได้หางมือสองนะครับ เป็นของตาช้างเหมือนกันนะครับพร้อมใช้งานเหมือนกันก็จะอยู่ที่ 315,000 บาทนะครับ 315,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นหางเก่านะ แต่ถ้าเป็นหางใหม่ก็อยู่ที่ 330,000นะครับ ตรงนี้นะฮะ ดูสภาพรอบๆคันไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ลูกหมากผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ คันนี้นะครับก็จะได้ แถมท่อซิ่งออปชั่นพิเศษไปต้องหาครับของท่อซิ่งของอ่านท่อซิ่งนะ ตรงนี้นะครับดูท่อเป็นงานสแตนเลสนะครับ304นะครับ ตัวนี้เป็นงานโครเมียม เป็นงานไม่ใช่งานโครเมียมนะ เป็นงานไม่ใช่งาน เป็นงานขัดหยาบอะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นท่อสแตนเลสนะครับ คล้ายๆกับอลูมิเนียมอะครับ ตรงนี้ แต่เป็นสแตนเลสแท้ๆเลยครับ304นะครับ ก็ให้ดูงานนะครับ ส่วน M5000 ก็น่าจะได้จัดส่งภายในวัน2วันนี้นะครับ เป็น ของลูกค้าที่อำเภอคลองท่อมนะครับ จังหวัดกระบี่นะครับ อันนี้เราจัดเก็บสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับ M5000 SU ตัวนี้นะครับ พี่ใหญ่ของเรานะครับ เขียนหน้าติดตั้งให้ใหม่นะครับ ทำเขียนหน้าใหม่ ส่วนตัวนี้ยังโสดนะครับ3408 ตัวนี้ มาใหม่เมื่อวานนี้ครับคูโบต้า L3408 นะครับ ก็ยางหน้าสวยๆเลยยางหลังก็ 80% ครับ นะฮะ ตรวจเช็คระบบ นะครับ พร้อมใช้ให้แล้วครับตรงนี้นะครับ ตรวจเช็คระบบพร้อมใช้แล้วนะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับอยู่ที่ 2,147 ชั่วโมง 2,147 ชั่วโมงครับ นะครับรถจดทะเบียนปี 51 นะครับ เครื่องเกียร์ดีครับชุดแขนหลังปรับตั้งได้นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ สวยๆเลย ส่วนตัวนี้นะครับก็มาคู่กันนะครับ ติดจองแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ราคาที่ 185 เหมือนกันนะครับ ติดจองให้ลูกค้าที่อำเภอลับแลนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ สวยๆเลยครับ อีกหนึ่งคันนะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ L2808 นะครับดูความแตกต่าง 2808 ครับกับ 3408 อันนี้ 3408 แท้นะครับแต่อันนี้เป็น 3408 เทียมนะครับเพราะว่ารถ CC ของมันแท้ๆคือ 28 แรงม้านะครับตัวนี้นะครับเป็น ระบบเดียวกันนะครับกับ 34 แรงก็จะเป็นเดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง 4 เกียร์นะครับ ระบบเผาหัวนะครับตรงนี้นะครับเครื่องยนต์3สูบนะฮะ ก็เหมือนกันเลยครับแค่มัน รูปทรงเค้าโครงเหมือนกันหมดทุกอย่างแค่ลด CC 2ของกระบอกสูบลงแค่นั้นเองนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับรถแทรกเตอร์มือ2ครับก็ติดต่อนัดได้โดยตรงครับ091ครับ861 1191ครับ091 861 1191คันนู้นก็3608ติดจองแล้วครับตรงนั้นนะครับ วันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ต่อพ่วงเข้านะครับก็จะมีโรตารี่นะครับเข้ามาล็อตใหญ่ๆเลยนะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยครับขอบคุณครับ